อ่ะ เมื่อกี้สาลี่ไปแล้วพี่ตอง Pop Mart ครบรอบหนึ่งปีโห อลังการแบบว้าวมากยังไงบ้างครับ
ครับผม
สาลี่
อะไรนะครับ อะไรนะไม่ได้ยิน
Pop Mart ครบอ่า Pop Mart ครบรอบหนึ่งปียังไงบ้างครับเราอวยพรหน่อย
โอ้โฮ ก็ยินดีด้วยมาก ๆ ต้องบอกว่า POPMART เนี่ยเป็น เป็นช็อปที่ผมกับน้องเนี่ยเข้าบ่อยมากๆแล้วก็
เออ
พอมาเปิดในจุดแบบเนี้ย ในย่าน ในย่านใจกลางของชุมชนที่คนมาช็อปปิงเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นอะไรที่ คนจะมาเยอะมาก ๆ แล้วคนก็
อืม
จะมาซื้อที่เนี่ยเยอะมาก แล้วผมก็คิดว่าผมจะมาเสียตังค์ที่นี่เนี่ยเยอะมาก ๆ เหมือนกัน
เออตะกี้น้องบอกที่บ้านเต็มแล้วของพี่ตรงเต็มยังสาลี่เอาเต็มทั้งคู่เลย จะขยายไหมพี่ตรงจะเก็บน้องเพิ่มหรืออะไรไหม
ขยายบ้านครับ <chuckles> จะขยายบ้านเพื่อ
อ๋อเหรอ
POPMART ครับ
เออที่จริงมีตัวไหนที่เราแบบชอบหรืออะไรเป็นพิเศษไหม นี
จริง ชอ่บครับชอบครับ
ชื่นชอบใช่ไหมพี่ตองนี่ซูมให้ดู
ใช่ครับแต่ว่าทุกอย่าง เขาเห็นว่ามีการมีคิวลงกันไว้แล้ว แล้วก็ไม่ทันแล้ว แต่ว่าสวยมากจริง ๆ ครับ ก็เป็นสเกล
เออเออ
เขาบอกว่าจะเป็นสามมิติ แล้วก็ภาพวาดเป็นสองมิติด้วย
อืมอืม
แล้วมีลายเส้นของการเขียนเนี่ยก็
อ๋อ ครับ เออ
สวยงามมาก อยากได้มาก
เออ
อยากได้จริง ๆ
เออเออมันช่วยฮีลใจยังไงนอกจากแบบเออมันสวยน่ารักแล้วอะไรเงี้ยประมาณ
คือพอมันเป็นของที่เราชอบ ใช่ไหมของที่เรา
อืม
ที่เราสะสมอะครับแล้ว
ครับ
แล้ว หนึ่งเลยคือ ของที่เราสะสมเราได้มา มันมี story เรื่องราว
อืม
ในเรื่องของการที่ตัวนี้เราไปได้มาจากที่ไหน ตัวนี้เราได้มาจากต่างประเทศตัวนี้
เออ
ที่ไทยหาไม่มีเลย ซื้อตั๋วไปที่ต่างประเทศเพื่อซื้อมันตัวเดียว อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ในความยากลำบากกว่าจะได้มาแต่ละตัวเนี่ยมันมีเรื่องราว
เนาะ เออ
ก็เลยรู้สึกว่า นอกจากสิ่งของที่จะมีคุณค่าแล้ว ผมว่า story เรื่องราวนี่แหละมันก็มีคุณค่าด้วยเหมือนกัน
เอออ่ะก็ยิ่งใหญ่มากวันนี้
ครับ
โอเคขอบคุณครับ